เปิดคลิปโดยการกินยา ถึงแล้ว ตรงนี้ไปเร็วแล้ว เร็วแล้ว อุ้ยสวยมาก นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากมาดู ไป น่ารักอ่ะ
โอ้คอลเลกชันเดบิวต์แบบพิเศษ
น่ารักมากเลยทุกคนม่วงม่วงแล้วกัน เข้าเลย ตัวเหมือนตัวเองมาก เปิดคลิปโดยการ กินยา
สูงเลย
จะบอกว่า เริ่มมีอาการเหมือนจะไม่สบายค่ะ
นอนไม่ไม่ถึงสี่ชั่วโมงต่อวัน
ต้นนี่นอนกันแบบสามสี่ชั่วโมง
วันสามสี่วัน
เพราะว่าไม่อยากไปเร่งแบบจัดของวันสุดท้ายอ่ะ เดี๋ยวมันแบบว่า ของไม่ครบ วันนี้จะฉีดอันนี้ ทั้งวัน แต่กูคืนนี้กู กูกินยาแทนข้าวละ ขอแทบเสื้อแบบนึงกูไม่ทำอะไรกู ข้าวเช้าที่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน
รูปแหละเพราะว่ากินข้าว แต่ว่าถ่ายบรรยากาศ แหมรวยมากอะกินเป็นขนมเลย
แต่ด้วยอ่ะ รู้ปะ นี่คือข้าวเช้าเป็น
ตัดไหมอะ
มาทุกคน เราจะมารีวิว น้อง Toy Story กันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กินเลยตั้งแต่ซื้อมา
ปากไม่ได้อยู่
อันชื่อ สุดคิ้วอะบ๊ายบาย
กูอยากกินช็อกโกแลตก่อนอะ
ค่ะแล้วนะ หนึ่งสองสามกินได้แล้วไหม
ช็อกโกแลต
เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะทุกคน แต่คงไม่หลับหรอกเพราะใส่คอนแทคเลนส์อยู่อยู่เลยด้วย ถึงแล้ว อากาศเย็นมากเลยหนาวอยู่ เข้าไปถึงคอก่อน ทุกคนอันนี้เรา เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกแค่ไปซื้อไปเช่ารองเท้าแล้วก็เก็บของเอามาแค่แบบของจำเป็นไปเฉยๆก็คือมันจะมีข้างหลังตรงนั้น เข้าไปเก็บได้แล้วก็มี คิว อาร์ code นี้ในการสแกนเพื่อเช่ารองเท้าเช่าอะไรอย่างงี้ก็มาเช่าตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ไปแลกแล้วถ้าใครหลวมใครอะไรมันจะมีจุด ให้ exchange ได้ว่าแบบ
ใช่
exchange size ว่าแบบไซส์เท่าไหร่ดีอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นกันเราได้บัตรนี้มาหนึ่งอัน
มีพนักงานคนไทยเต็มเลย
ใช่พนักงานไทยจะใส่ สายบัตร สายคล้องคออ่ะ
ใช่
หนูเป็นแฟนคลับฮะ
เออ
นี่หนูดูช่องพี่เขาแล้วก็แบบอยากมาใช่นี่อันนี้ก็คือจุดนั่ง
เออ ทำไงอ่ะ
แปะแปะแปะ
กูรู้ว่าคือตรงนั้นกูไปแต่ข้างล่างมันติดได้ไงวะหรือว่ากูทำอย่างนี้มันก็เลยแบงค์พอดี
แบบผ่านๆมันก็ได้มั้ง มันแยกได้นะ
กูเลื่อนไปเรื่อยๆใช่ปะ
ใช่
How many people?
Two people.
Okay. Are you enjoying in Japan?
Yeah,
Good.
it is so good.
Thank you.
Thank you. ありがとうございます。
โอ้โอ้แล้วคือรองเท้าใส่ยาก
เมื่อกี้พนักงานน่ารักมาก
จริง
คือพนักงานทุกคนแบบน่ารักจริงๆอ่ะ
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าจะพูดภาษาไทยเห็นชวนคุย
เออ โอ้ยทุกคนหนาวมากแบบหนาวมากๆแป๊บนึงนะขอตั้งก่อน ว้าว
โอ้โอ้มันเร็วแล้วมันเร็วแล้วถ้าเกิดตรงเนี้ยไปอ่ะเริ่มตรงเนี้ยไปจะเร็วแล้ว
มัน มันจะเร็วแล้วหนึ่ง
มันจะกึกอะมันจะกึก
สอง
โอ้โอ้
สาม ว้า
โอ้ยว้า
ว
นี่มันเครื่องเล่นหรืออะไรเสียวเสียวเสียว
อุ้ยสวยมากสวยมาก
ข้างหน้าถ่ายไม่หันหน้าแล้วถ่ายข้างหลังเนาะ
ทุกคน โอ้ my god เฮ้ยแบบ นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากมาดู อันนี้ใครจะขึ้นมา ค่าตั๋ว สองพันแปดร้อย เยนนะคะ ถ้ามีบัตร เจ อาร์ Y Pass แต่ถ้าไม่มี จำไม่ผิดว่า สามพัน หรือ สามพันห้าร้อย
อืม
อืม แต่คิดว่าใครมานี่ต้องมีบัตร เจ อาร์ อยู่แล้วแหละ เพราะว่าไปฟูจิไปอะไรก็คุ้มแล้วทุกคนซื้อเลย นี่นะทุกคน เราเช่ามาแล้ว อึ๊บ อ้าวว้าว
อ้าว
ยังกดอัดยัง
กดแล้ว อ๋อ
ว้า You wanna be snowman ตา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  จับไปนะทุกคน
กูเข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่าเก้าองศา
ทุกคนเราจะจับหิมะครั้งแรกนะ อุ๊ย เย็นว่ะ ว้าย อุ๊ย มันเป็นแบบ มันมีเกล็ดนิดนึงอะ
อุ๊ยเหมือนเนี่ยน้ำแข็งในตู้เย็นอะที่มันชอบเกาะในช่องฟรีซอะ
เออ เหมือนเลย ความรู้สึกก็เหมือน
อืม
ปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
ปั้น นี่มาปั้นกันสิ
ยาใส่หัวแล้ว อุ๊ย ปัง Snowman ใช่ไหมเหมือนปะ เหมือนไหม ตาลาตาลาตาลาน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 า นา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  เราเล่น เมื่อกี้เราเล่นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมากินข้าวตรงนี้กัน เดี๋ยวเดินมาสั่งข้าว เขาสั่งจากตู้ English
เอาพวกไอ้ไอ้มิว
Noodle ปะมันอยู่ในไหนวะเมื่อกี้
น่าจะ มิวเวสเทิร์น
เผ็ดปะ
มันเป็น spicy มันเป็น ไอเมนไทโกะมันจะเผ็ดนิดนึง
สองอัน
ใช่เพิ่มได้ปะ
โอเค
เฮ้ยทำไมเป็นหมื่นวะ
เฮ้ยแบงค์หมื่น
เอ้าทำไมกูมีหมื่นแล้ววะเออไม่เป็นไรมึงเดี๋ยว
ไม่งั้นมึงใส่หมื่นไปเลยก็ได้
เออ
แล้วมันเดี๋ยวมันทอนออกมา
ใช่ป่ะเมื่อกี้อ๋อ
อันนี้เป็นเมนูที่เราได้มานะคะ มันน่าจะเป็นพาสต้า หนึ่งพันหกร้อยเยนนะ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ
น่าจะว่างแหละแต่ว่าไม่กล้าเข้าไป
ต้องคลุกใช่ไหมอันนี้ก็คือปลามันคือปลา
คลุกได้นะ
อ๋อไม่ใช่
มันคือไข่ปลาเมนไทโกะ
ว้าว
ไอที่ฉันเข้าบ้านฉันกินสองวันอ่ะมันเนี่ยอันนี้แหละ
อ๋อ
มากเลย แต่ยังไม่เคยลองกินแบบที่มันเป็นก้อนแบบเต็มเต็มอ่ะ
ไม่ได้หรอ ว้า ว้า ว้าสวยมากอ่ะ
โอ้ my god
คือต้องชูเท้านะเดี๋ยวรองเท้าหล่น่
ใช
ทุกคนสวยมากแบบสวยมากๆอ่ะเราขึ้นมาแล้ว อันนี้คือ The Bell of Ring นะคะ เอ้ย The Bell
ออฟเลย
The Bell of Love ใช่ นี่มันจะเป็นอันนี้ คือมันเป็นจุดชมวิวแล้วก็มาสั่นระฆังมาขอพรความรักได้เขาบอกงั้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นจริงไหม แต่คือวิวสวยมาก เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างหน้าให้ดูว่าตอนนี้ยังเดินไม่ถึง โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะหนาวมาก
พี่ดูอะ เออ เออเซน ไม่ไหวแล้วเซน ส่วนกู กูร้อนแล้ว กูเริ่มร้อนแล้ว กูนั่ง กูนั่งมีแดดด้วย เพราะว่าเซนเซนต้องการแดด
กันแดดไม่ไหว Good morning
Day เท่าไหร่แล้วนะ
Day five อะ
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด five
วันที่ห้า เราไม่สบาย
อืม
หนักมากๆเลยด้วยเมื่อคืน ก็ สองคลิปวันนี้ สองคลิปวันสุดท้ายอาจจะไม่ได้พูดนะคะ ไม่ได้พูดเลยแหละ เดี๋ยวแบบพาไปดูของอะไรอย่างนี้แทนเนาะ เย้
ไม่เป็นไรเซน
เรางงมาก มันน่าจะเกิดจากพักผ่อนน้อยด้วยแหละ
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ คิดดี้แลนด์นะคะ
ทำไมตรงนู้นคนเยอะจังเลยวะ
เดี๋ยวจะไปช็อป
ทำไมดูแบบถนนมันดูคนเต็มๆจังเลยวะ
โอ้ คือตรงนี้แบบของแบรนด์เนมเยอะมาก ใครอยากซื้อของแบรนด์เนมก็ลองดู ตรงฮาราจูกุนะคะ อันนี้คิดดี้แลนด์สาขาฮาราจูกุ ไป เขาทำอะไรกันวะมึง
เขาต่อไอ้นี่ปะ เอ่อ คิว อ๋อ
อ๋อ อ๋อโอเค thank you เฉพาะตัวเออ แต่เราไม่ได้เอาไม่เป็นไร นึกว่าต่อไอ้มอนชิชิ
จริง
กูว่าไปเอามอนก่อน
อ่ะเนาะเนาะขึ้นไปก่อนเลยค่อยลงมา
ม่อนชั้นไหน
แต่ว่าเป็นตัวใหม่
เท่าไหร่อ่ะ
เอา
น่ารักอ่ะ
เอาโอ้คอลเลกชัน baby แบบตัว baby ยี่สิบปีอุ้ยเอาต้องเอา มันเป็นคอลเลกชันแบบพิเศษ
นี่ข้างหลัง
ตรงเนี้ยถ้าจะมีแค่เนี้ยมัน
อุ้ยนิ่มมากเลยอ่ะเท่าไหร่อ่ะ น่ารักมากเลยทุกคน
ป้าย ป้ายกลมๆอันนี้คือราคาป่ะ
เอออันนั้นน่ารักว่ะ
พี่อยากได้เลยว่ะ
ห้าร้อยแปดหก สีชมพูม่วงม่วงแล้วกัน ทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะ
จริง
พันหก เดี๋ยวขอดูตัวก่อน พันหกโอเค กลับบ้านกันลูก ทุกคนเดี๋ยวเราขอไปช้อปปิ้งก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเปิด เดี๋ยวจะมาเปิดถุงให้ดูว่าแบบช็อปอะไรบ้าง ได้ อันนี้เรามากินข้าวกลางวันนะคะ นี่ เป็นร้านที่เราได้มาจากพี่คนหนึ่งใน Facebook นะทุกคน เขาปักหมุดเอาไว้ พอดีอยากไปอีกร้านหนึ่งแต่ว่าอีกร้านหนึ่งแบบคนเยอะมาก ทุกคนเราวาร์ปมา ที่ โตเกียว คริสต์มาสนะคะ คือจะบอกว่าเราไม่ได้คลิปเลยวันนี้ขอโทษจริงๆ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปยำกับวันอื่นเนาะมันเป็นวันช้อปปิ้งนี่เรามาโตเกียวคริสต์มาสเรามากินโกโก้ร้อนนะคะ นี่น่ารักมาก เก้าร้อยเยน อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในนะ คือวันนี้เซนแบบไม่สบายก็เลยไม่ ไม่ได้อัดคลิปเลยจริงๆ แต่เดี๋ยวก็จะกลับไป จัดของแล้ว เดี๋ยวกินนี้หมดไปถ่ายรูปเล่นแป๊บนึงนะคะ โอเค ถ้าใครอยากมาโตเกียวคริสต์มาสนะคะ ซื้อได้ในแอป trip dot com บางทีก็มีในแอปคุกต้องรอติดตามดูในแต่ละปี บ๊ายบาย ทุกคน จะบอกว่า วันนี้ก็คือวัน last day นะคะ ตอนนี้เรากำลังจัดกระเป๋าอยู่ ซึ่งเซนจัดเสร็จแล้วแล้วปอน ปอนกำลังจัดอยู่ จะบอกว่าไม่ไม่ได้อัดคลิปให้ดูเลย เพราะว่าเซนไม่สบาย แบบเดินไอตลอดเลยแล้วก็ช้อปปิ้งก็เลยแบบไม่มีเวลาแบบว่าเอามือออกมาแบบอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนใช่ต้องขอโทษด้วยจริงๆ พรุ่งนี้เราจะกลับแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเซนจะลงไปซื้อเซเว่นอีกนิดหนึ่ง เพราะว่าอยากได้แบบนมเปรี้ยว ปอนแนะนำมาแล้วคือแบบอร่อยมาก เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอันนี้ ใครมาต้องกิน อร่อยจริงๆนะ ผลแล้วก็มีเยลลี่นะอร่อยมาก อร่อยจริง เออ ขนมลิ้นแมวเพิ่มอีกสักถุงหนึ่ง เพราะว่าขนมลิ้นแมวไม่มีของเซนลิมแต่ของพี่ <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มเพราะว่า เออ ให้ที่บ้านกินด้วยนะคะ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพราะว่าจะออกจากห้องตอนหกโมงนะ ไฟบินตอนสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ ขอย้ายไปจัดกระเป๋าก่อน หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะครับ กับทริปนี้ บ๊ายบาย